สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนสาระการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ หน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ ชื่อชุมชนของเรานะคะ ชุมชนแต่ละชุมชนจะมีการตั้งชื่อที่แตกต่างกันไป ชุมชนที่เด็กมักจะคุ้นเคย ได้แก่ วัด ตลาด และชื่อหมู่บ้านที่ตนเองอาศัยอยู่นะคะลูก เราจะมาอ่านออกเสียงพยัญชนะดังต่อไปนี้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม พร้อมแล้วดอเด็ก ตอเต่า ทอผู้เฒ่า คอควาย และก็อะไรคะลูก สอศาลา ให้เด็กๆบอกชื่อหมู่บ้านตนเอง อัดเป็นวิดีโอแล้วส่งคลิปมาให้ดูทางไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ